มาแล้วครับ นี่เพื่อนๆวันนี้จัดเต็มจัดหนักครับโอ้โห นี่ครับ หนาปึ้กงี้เลยนะ คอหมูย่างครับเอาผงนัวลงไปทำโดยมะเขือเทศเล็กๆนี่ครับ ทำพอแตก
โอ้โห
ชอบชอบ
เพื่อนๆครับดู ใครชอบกินคอหมูย่างนะครับกำลังเดือดแบบตุบๆๆๆอย่างนี้เลยดู
นี่ ดู สีสัน สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ โอ้บรรยากาศวันนี้ไม่เอวนาครับพาเพื่อนๆมาเที่ยวนานะเมื่อกี้มีหมาอยู่หมายหมายหมายก่อนหน้า พามาเลยไปกินน้ำนะครับแดดมันไม่ยอมแดดมันแรงมากก็เลยเปลี่ยน location มา หาอะไรกินเด็ดๆอยู่ที่เถียงนาตรงนี้บรรยากาศของทุ่งนาตอนเย็นๆครับเดี๋ยวเราจะจุดเตาตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะจุดเตาตรงนี้จัดเมนู เด็ดๆให้เพื่อนๆได้ชิมกันนะวันนี้เมนูแบบบ้านๆนะเดี๋ยวหา location หาทำเลแถวนี้นะครับรอติดตามนะครับสุดยอดแน่นอนวันนี้ มาแล้วครับนี่เพื่อนๆวันนี้จัดเต็มจัดหนักครับโอ้โห นี่ครับ หนาปึ้กงี้เลยนะ คอหมูย่างครับห้าวโรงเรียนจะจัดเมนู แบบล้านนาอาหารเหนือพื้นเมืองครับวันนี้จะจัดเมนู คอหมูย่างมะแขว่นนะครับวันนี้ใจบอกแขวนจากเมืองน่านนะเนี่ยมะแขว่นนี่ครับมะแขว่นทางเหนือนะครับเป็นเมล็ดที่เครื่องเทศทางเหนือที่ทุกบ้านทุกครอบครัวต้องรู้จักเป็นอย่างดีนะครับสำหรับมะแขว่นวันนี้เราก็จะจัดเมนู หิวข้าวเลยเหมือนกันแล้วเนี่ย <laughs> เวลาจะจัดเมนูอลังการอย่างนี้มันต้องล้างท้องมาก่อนครับนี่ครับคอหมูย่างมะแขว่นนะครับก่อนอื่นเลยจุดเตาเดี๋ยวเรามีตำแตงด้วยวันนี้แก้แค้นตะวาไม่ได้ตำครับวันนี้ตำแตงปิ้งคอหมูย่างย่างคอหมูย่างครับส่วนนี้พ่อค้าไม่ขายเขาชอบเอาไปทำน้ำตกหมูครับเนี่ยหั่นบีบมะนาวพริกป่นข้าวคั่วผักไผ่หอมดวนต้นหอมผักชีใส่นะอร่อยแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรียนแล่หมูแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะหมักหมูกับมะแขว่นเพื่อจะย่างนะครับเดี๋ยวจุดเตาเลยแป๊บหนึ่ง เอาวันวาเลนไทน์กินข้าวกับหมา นี่กระดาษทิชชู่มาจากบ้านชุบ น้ำมันพืชมาเรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะทำ จุดเตาเรา จุดเลย น้ำมันพืชนะครับจุด ชุบน้ำมันพืชมาหน่อยนะนี่กระดาษทิชชู่ติดดี ส่วนของคอหมูย่างเนี่ยนะครับหั่นแล้วก็หมักแต่เกลือนะย่างแบบแห้งๆไปเลยครับมันจะนุ่มส่วนนี้คนนิยมกินกันมากที่สุดคือถ้าเขาย่างขายก็กิโลสองร้อยห้าสิบครับ คอหมูย่างนะก่อนอื่นเลยเขาจะแหล่ก่อน น่ากินนะ ครับ แหล่เพื่อที่จะมาทำเป็น ย่างกับมะแขว่นเอาแบบยิ่งใหญ่เลยไหมไม่ต้องยิ่งใหญ่แต่เอาหลายๆชิ้นด้วยกันนะครับนี่นี่ตรงเด่นคมๆเลย ครับหั่นเป็นชิ้นแบบพอดี มันยิ่งย่างมันยิ่งนุ่มครับไม่แน่ใจไม่รู้ว่าส่วนไหนทำไมส่วนคอของหมูนี่มันถึงนุ่มนะครับเนี่ยเวลาจับยังนุ่มมือนะครับเนี่ยนุ่มๆนะครับเนี่ย จับแล้วนุ่มมากนี่ครับส่วนของคอหมูย่าง ทำหมูกระทะก็อร่อยนะเอาไปหมักกับ ซอสหอยหมักกับไข่อะไรเงี้ยครับแล้วก็เอาไปนี่นะ อร่อย นี่ผมจะกินกับตำแตงกวาวันนี้ได้แตงตัวเล็กๆมา ครับทำเนื้อหลายวันวันนี้จะมากินหมูกันบ้างนะเพื่อนๆนี่ มันมีมันแทรกไงรสชาติมันเลยดี ครับหั่นหมูเรียบร้อยก็คือนี่คือสมุนไพรทางเหนือครับมะแขว่นจากจังหวัดน่านนะครับนี่ ใส่รากผักชีลงไปด้วยครับโขลกรวมกันไปเลยครับ หอมหอมมะแขว่น ครับถ้าไปจังหวัดน่านเนี่ยเป็นเมนูเด็ดของจังหวัดน่านเลยต้องได้กินมะแขว่นนะก่อนอื่นเลยกะนี่ครับเครื่องที่เราตำไว้โขลกไปครับมะแขว่น นี่ ดูใกล้ๆได้นะครับนี่คือหน้าตาของมะแขว่นบอกรากผักชีครับ หอมพี่น้องเอาหมูที่มันเหลือเนี่ย โยนไปในครกเลย กวาดมะแขว่นออกมาให้หมด นี่ ขยำเลยครับเติม ซีอิ๊วขาว จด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  ใส่เกลือ ใส่เกลือมันจะล้ำนี่ใส่เกลือฮิมาลายันด้วย ตามด้วยเกลือเค็ม พริกไทยดำ ใส่พริกไทยจะหอมครับย่างมาเนี่ย สูตรเหนือผสมผสาน ออกออกไปทางไหนบ้างเนี่ย ใส่ ซีอิ๊วขาวใส่ซอสนะครับพริกไทย ใส่ซอสหอยนิดนึง อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะไหม้ มันเป็นแป้งครับซอสหอยเนี่ย ขยำได้เลยทีนี้ผงนัวนิดนึงแล้วก็ขาดตามด้วยงาขาว โอ้โหพิถีพิถันมากเลยครับดูดูนี้ดู ใส่งาขาวผงนัวลงไปครับ ตามด้วยน้ำปลานิดนึงอ่ะ ครับขยำเลยครับ อย่าไม่เข้ากัน อืม คอหมูคอหมู ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับกินคนเดียว ก็ นี่ครับคอหมูย่างหมักมะแขว่นสีสันหน้าตาประมาณนี้แล้วมันใส่งาขาวด้วยครับเดี๋ยวย่างมาเนี่ยน้ำมันที่อยู่ตามซอกคอของนี่นะที่อยู่ตามแทรกตามเนื้อนะครับมันจะเหลืองอารามน่ากินดู สีสันครับ
มานะครับจุดเตา ร้อนๆพอดี เอาคอหมูย่างหมักกับมะแขว่นนะครับ ดูฟังเสียงเดี๋ยวมันจะเหลืองเลยครับ หมูเราเหลือเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวย่างกินไปเรื่อยๆครับ เหลือก็ไปทำเป็นพวกแกงเขียวหวานเนาะเนื้อมันนุ่มครับส่วนสันคอนะครับ อยากกินนุ่มๆก็เวลาไปซื้อก็คือต้องสั่งสันคอนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะไปทำอะไรถ้าแบบ ทำ หมูมะนาวนี่ก็สันคอนี่ก็อร่อยครับติดมันหน่อยๆแล้วก็ มันเนื้อหนึ่งติดมันสองนุ่ม เวลาเคี้ยวแล้วอร่อยอร่อยเลยครับดูนี่หน้าตามัน ใส่งาขาวด้วยครับ ธรรมชาติดีมากเลยครับ กลับมาดูหมูคอหมูย่างลุงเด่นโอ้ใจเย็นๆนะครับต้องไฟอ่อนๆนะ เอาถ่านออกมาครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่า ต้องย่างคอหมูนี่ต้องย่างไฟอ่อนๆนะครับนี่ครับหมักมะแขว่นนะครับ กลิ่นอายของล้านนาทางเหนือครับเดี๋ยวหอมแน่นอนนะดู สีสันครับ มีความสุขจังเลยอ่ะฟังเสียงเขียดครับ โอ้โห เพื่อนๆครับดู ใครชอบกินคอหมูย่างนะครับกำลังเดือดแบบตุบๆๆๆอย่างนี้เลยดูสีสันครับ หอมมากแล้วก็มีมะแขว่นเนี่ยนะครับมันก็เพิ่มกลิ่นสมุนไพรทางเหนือนะครับแฮ่ สุดยอดเลยนี่ถึงเวลานะครับเดี๋ยวตำแตงหน่อยอยากกินตำแตงแต่เมื่อวานละ ไม่ได้กินครับเมื่อวานนี้หิวข้าวคืนนี้วันนี้จัดนะครับโอ้วันนี้บรรยากาศดีแท้ๆเลยฟังเสียงกบเสียงเขียดครับ อุ้ยนั่งเห็นมองวิวดอยพระบาทอยู่นู่นครับนั่นดอยพระบาทนะโอ้วิวสวยครับฟังเสียงเขียด ดีต่อใจมากเลยอ้าวนะครับเดี๋ยวต้องเอายกห่างๆไฟหน่อยเดี๋ยวผมจะไปตำแตงซูนเพื่อนกินข้าวกันครับดูโอ้คอหมูย่างครับ ย่างไกลๆไฟนิดนึง มานะครับวันนี้ตำแตงตำแตงกวาครับแตงกวาเล็กๆอย่างเงี้ยแตงกวาแตงกวาบ้านๆอย่างงี้นะครับ มันตำแล้วมันกรอบดี พริกก็ตากแห้งมาใหม่กรอบๆเลยครับ ตอนนี้ตำใส่พริกแห้งนะครับนี่ดู
ลุงเด่นลืมเอากระเทียมมาครับวันนี้ผมตำใส่ต้นหอม ได้กลิ่นของต้นหอมแทนกระเทียมแล้วกันอ่ะนี่ครับ พริกพริกกรอบกรอบครับฟังเสียงเผ็ดเผ็ดเลยเนาะ ตำใส่ ใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่ต้นกระเทียมครับทำโดยมะเขือเทศเล็กๆนี่ครับ ทำพอแตก
สด
แตงกวาชนิดนี้มันกรอบดี ล้างให้สะอาดไม่ต้องปอกเปลือกครับ แตงกวาน้อยคนเหนือห้องมาแต่งขี้ไก่ก่อนมาแต่งเนี่ย มาแต่งขี้ไก่ครับแกน้อยๆ สับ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 แล้วก็ปาดซะเลย
ตำใส่น้ำปลาร้านัวๆครับกินกับคอหมูย่าง เด็ดเด็ดเด็ด ตามด้วยมะกอก เวลา ฤดูเนี่ยมันเยอะเราใส่ฟิตไว้ครับใส่ช่องฟิตไว้นะครับตามด้วยน้ำปลาร้า ชืดนัวๆน้ำตาลทรายนิดนึง น้ำมะนาวครับปืดใส่มะนาวไปเลย ปืด ใส่เปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะ น้ำปลาครับ ตามด้วยผงนัวอันสุดท้ายนี่โอ้ย ฟังเสียงโคกนะครับ มันแซ่บเดี๋ยวดูหน้าตามันนี่ครับ โอ้ นี่ ตำแตงกวา ฟังเสียงครับ อือคอหมูย่างก็พร้อม ดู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 ก่อนดูก่อนนี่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 ครับ อลังการงานสร้างไหมเพื่อนๆโอ้โหสดเผ็ดเผ็ดนะครับกินกับคอหมูย่างเดี๋ยวไปดูคอหมูเราแป๊บหนึ่งว่าสุกหรือยังไปนั่งชิมพร้อมกันครับแซ่บมากโอ้ พี่น้อง พี่น้องป้องปายมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากิน ที่จริงผมมีน้ำจิ้มนะ กะว่าน้ำจิ้มเนี่ยเอามากินกับคอหมูย่างแต่คิดไปคิดมา คอหมูย่างเนี่ยกินกับตำตำพวกนี้แล้วเราก็จิ้มน้ำปลาร้า ที่เราตำเนี่ยดูสีสันครับ เห็นไหมโอ้โห นุ่ม อย่าแข็งเกินแค่นี้ก็นุ่มมากนะครับเนี่ย ถ้าเวลาพ่อค้าแม่ค้าเขาเอาไปย่างขายนะเขาก็จะ น้ำลายไหล เขาก็จะย่างพอมันเป็นน้ำตก แล้วก็เอาไป ใส่ข้าวคั่วพริกป่นเอาไปทำเป็นลาบน้ำตกครับ ดู สีสันน่ากินขนาดไหนเนี่ย สุกแล้วครับเป็นอย่างนี้ นะใครชอบกินคอหมูย่างก็ไปตลาดเลย เมนูนี้ทำง่ายๆอร่อย ถ้าไม่อยากได้กินอายของความเป็นล้านนาก็ไม่ต้องใส่มะแขว่นนะครับมาดู โอ้ยนุ่มอ่ะ แค่จับไปมันก็นุ่มสนคอมันครับมาดูผมสหั่นนะครับนี่ ครับ ดู นี่ครับเขาจะมีความนุ่มอย่างนี้นะครับ โอ้เอาจิ้มกับตำแตงนะพี่น้องเนอะ นี่นี่ครับอย่างเงี้ยเออเอาแบบนี้นะครับเอ็นเอ็นพวกนี้นะ แซ่บครับนี่ ไปพี่น้องนู้น ไล่มาไปต่อ มาโรยชิมดูนะ ตำแตงครับ อืม ครับ อืม มันกินอยู่ไฮอยู่สวนเนาะ เนื้อมันฉ่ำๆเงี้ยนะครับ เอามานั่งก่อนมานั่งรอ นั่งลง นั่งลง อืม อืม นุ่มจริง ครับ อืม นุ่ม จูบนิ้วได้เลย บรรยากาศบ้านเราครับ ฟังเสียงเขียด เขียดจะนาเขียดอีแอมเขียดสปะเขียด ตำ แซ่บ ดูใกล้ๆนี่นะครับมาดูนี่มาดูนี่ผมนิดนึงนะเนี่ย ครับ ตำแตง ปลาร้านัวๆครับสดอย่างนี้เลยนะ เนี่ย เผ็ดมากพริกเกือบยี่สิบเม็ดอ่ะ อืม อืม คอหมูย่างนุ่มๆ หอมมะแขว่น ไม่มีติดฟันเลยนะนุ่ม ตามเป็นต้นหอมนะ อืม อืม เอาละอีชีวิตเนี้ย ถึงกบเสียงเขียด โควิดไปไหนไม่ได้ก็ อยู่ตามท้องไร่ท้องนาครับแต่ว่า สถานการณ์ตอนนี้มันก็ดีขึ้นนะมันวันละร้อยกว่าคน มีโอกาสก็อาจจะได้เดินทางกันครับ ผมก็ เก็บกดมานานเหมือนกัน แต่ว่าชีวิตแบบบ้านนอกเรา เวลาไปไหนมันก็เป็นสาธารณะเนาะคนก็เห็น เวลากลับมาหมู่บ้านเนี่ยมันก็เขาก็อาจจะระแวงกันไงผมก็เลยแบบ ให้ให้ให้เกียรติคนในหมู่บ้านก็อยู่แถวสวนอยู่แถวไร่บ้านเรานี่นะครับ ครัวบ้านทุ่ง ครับ อยู่ตามทุ่งตามนาครับ น้ำปลาร้า ของฮอลแลนด์ ฝากมาให้ใช้ได้ ย่างนุ่มๆครับ ย่างแบบนุ่มๆแบบ มันนุ่มจริงนะคอหมูเนี่ย หอม ใส่งาขาวไปด้วย คนเฒ่ากินได้ น้าอ่อนกินดี เวลาเพื่อนๆมาเที่ยวจังหวัดน่านอ่ะ ร้านอาหารที่จังหวัดน่านมีหมดครับหมูทอดมะแขว่นไก่ทอดมะแขว่น เนื้อย่างมะแขว่น แกงแคมะแขว่นก็มีครับเพราะ มะแขว่นเนี่ยขึ้นชื่อในจังหวัดน่าน คนที่ประเทศลาว คนอีสานนี่ไม่ค่อยนิยมกินมะแขว่นแต่ว่า คนที่ประเทศสปปลาวนิยมกินนะ ทางฝั่งภาคกลางทางบ้านโตโต้อะ โตโต้ที่นครหลวงเวียงจันทน์โตโต้ก็กินมะแขว่นนะเอาปลาล้าเอาอะไรใส่มะแขว่นกินกัน ย่างวัวใส่มะแขว่นเงี้ย ย่างมะแขว่นปลาร้าอย่างเงี้ย อ่ะ หนึ่งสอง เก่ง อืมใช่ไหม นุ่มดีฮะ ย่างแบบเหลืองๆย่างแป๊บเดียวก็สุก ส่วนหมูนะ ก็ย่าง แกงเขียวหวานพี่น้อง เนื้อมันนุ่มครับแกงเผ็ด แกงเผ็ดหมู ใส่มะเขือพวง ข้าวสวย ชิ้นใหญ่ๆนะให้ใหญ่นะหนึ่งสอง ลงเฮงอาทิตย์หนึ่งอ่ะ ลงเฮงไม่ทั้งถ่าย มันออกนอกเฟรม วันวาเลนไทน์กินข้าวกับหมา แบบ นุ่ม Love you I love I love you นั่งลงไป นั่งลงเงียบๆห้ามจังดัง ตำ ตำแตงต้องตำแบบนี้ครับมันมีน้ำหน่อยๆอย่างนี้นะมันจะอร่อยครับ กินอยู่ให้อยู่สวน ผมนึ่งข้าวไว้ใส่กระติกฮ้อนๆเลย เข็นของเก็บของใส่มอเตอร์ไซค์มาดื่มครับ แบบนี้เหรอ ถูกใจอยู่ครับ อืม การไปทำดูเด้อไปน้องเด้อ เมนูนี้กินได้ทั้งครอบครัว ปู่ย่าตายายมันไม่เหนียวเด็กก็ยังนิยมกินได้ ครับ ใส่งาขาวเข้าไปหน่อยมันหอมครับ แคลเซียมสูง ได้ส่วนของแคลเซียม อืม ดูสองเด้ง สดเดี๋ยวสดน้ำต่ำหงเลยเด้อ เอาลองเอาหมูจิ้มดูนะ เอาหมูจิ้ม คอหมูย่างนะครับจิ้มน้ำปลาร้าไปเลยเห็นไหมเนี่ยจิ้มน้ำปลาร้านะครับให้มันนัวๆอืม ฟืบหยด ตำปลาร้าคอหมูย่างน่าจะเปิดร้านได้นะแซ่บ อืม เดี๋ยวหลังย่างๆนะครับ ตำใส่ปลาร้า ตำปลาร้าคอหมูย่างอืมอร่อย เดี๋ยวจิ้มให้ดูอีกคำหนึ่งคำใหญ่ๆนะครับเนี่ย อืมใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ย ดู จิ้มน้ำปลาร้าไปเลยครับ นัวๆเอาน้ำปลาร้าราดไปเลย ราดไป โอ้ นี่เสิร์ฟด้วยกับอันนี้ อืม อืม ครับไหน อืมครับไหนตำปลาร้า คอหมูย่างครับ ถอยไปถอยไปถอยไป หนึ่งสอง ถอยไปหน่อยถอยไป นั่งทางนู้นไปนั่งนู้น นั่งตรงนู้นนั่งนู้นนั่งนู้นนั่งลงนั่งลง หนึ่งสอง แซ่บเลยเอาใส่น้ำ โอ้ยดวงเฮงอ่ะดวงเฮงเอาไป ดวงเฮงอ่ะชิ้นหนึ่ง มาด้วยกันเดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวไม่มีแรงเดินกลับขับรถมาไกลมาก อ๋อไม่รู้รอบหนึ่ง ตรง location ที่ลงเมื่อกี้จุดแรกแหละ ดีมากเลยแต่ว่าถ้าไปตอนนี้น่าจะดีแต่ว่า มันจะมืดครับเออมันมันร้อน ถ้าไปช่วงเนี้ย ผ้าที่เป็นบังกับขอบสระมันก็จะสวยเลยเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปถ่ายตรงนั้นอยู่ คอหมูย่างนี่มักแต่เกลือ ย่างแบบแห้งๆ ฉีกกับน้อยกับน้อยครับเนาะกับข้าวเหนียวน้อย จดอันนี้ก็เนื่องพี่น้องเนื่อง อืม ฟังเสียงสดน้ำตำนี่นะ ฟังเสียงสดน้ำปลาร้านะ ว้าวแซ่บอยู่เว้ย เผ็ดมาก เปรี้ยว ฟังเสียงสด ดีดี อืม ลองว่างลองมาตำดูครับ มาแตงน้อยคอหมูย่าง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ว้าว ครับ อืมทำมาก อืม ทำมาก เป็นการ อะไรโทรมาเมื่อกี้นี่ ลาบไก่ ไปกินลาบไก่ไหวปะเนาะ นะ เลยไปกินลาบไก่ต่ออยู่ครับเดี๋ยวก็สับๆให้สมุนสองตัวคนละหน่อย อืมครับ ก็ สูตรนี้ไม่หวง เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนที่แบบ กินอยากกินอะไรแต่ไม่รู้จะกินอะไรดีก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะครับ ถ้าจะให้อร่อยมากเพิ่มขึ้นก็ ข้างหลังเป็นทุ่งนา โอ้ย เผ็ดแซ่บ โอ้ย แซ่บหลายๆถูกใจหลายๆครับ ไปแล้วครับนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยว ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้นหนึ่งสอง อ้าว ยืนขึ้น อิ่มยังเดี๋ยวจะพาวิ่งกลับแล้วหนึ่งสอง ไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ <laughs> คลิปนี้มากินข้าวกับหมาเดี๋ยวจะไปกินลาบไก่ต่อกันนะเลยถ้ามีโอกาสจะถ่าย คลิปให้เพื่อนได้เห็นกันว่านี่ เพื่อนไปมัด สู้ขวัญลุงถมถอยไปถอยไป ถอยไปนิดนึง ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเพจมา เดี๋ยวไปกินลาบไก่ต่อครับตอนเย็นๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวคลิปนี้ลุงเด่นขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับมาด้วยสวัสดีก่อน love you ก่อน love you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  พอพอไปละ ไปละครับเจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> เดี๋ยวฝากให้เดี๋ยวก่อน ไปกินข้าวเสร็จก็ โอ้มากินข้าวนอกบ้าน ตอนเย็นๆฟังเสียงกบเสียงเข็ดเฮ็ดจนขี้มูกขมูน้ำตาไหลเลยค่ะไป พี่มาด้วยกลับบ้าน ตรงเฮง กลับบ้าน ไป